นั่นนั่นนั่นดูว้าว ม่วนม่วน โอ้ย โอ้หลายอยู่ทุกคนขนาดนักโอ้ย มันจะพุดจำเจ้านี่มันจะจำได้ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้านี่หนึ่งปลามารุ่นบรรยากาศน้ำแห้งแห่งวันเนาะเจ้าเนาะ กับหมายเดิมนี่เจ้า โอ้ยมีป่าเจ้านี่หญิงหนึ่งลองยกพอสักกำละ ป่าเข้าเป็นฝูงอยู่เจ้า นี่เนาะ วันนี้น้ำแห้งกว่าตะวาเจ้านี่ ตะวาบ่ค่อยมีป่าเนาะ วันนี้มีป่าเจ้า บ่พาที่จะมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้พอเนาะเจ้าเนาะ อู้เยอะมารุ่นด้วยกันเลยเจ้ามารุ่นกันต่อเลยนะเจ้าเนาะ โอ้ยหนึ่งลองยกพอแล้วตะกี้เนี่ยโอ้ยรอด ตะกี้เข้าเป็นฝูงเลยเจ้านี่ ปลาใหญ่ก็มีเจ้า รุ่นพอจะได้ก่อนนี้ โอ้ยหญิงหนึ่งเอาจำไปยกตรงใต้สะพานเนาะ มันเป็นบะหินเจ้านี่จำหญิงหนึ่งพุทธนะขนาด บ่ฮู้กำลังหันเนี่ยเจ้า บอกก็หันปานนักก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศให้พอนะเจ้าเนาะ สาธุขอวันนี้ได้ช็อตเด็ด ตาใหญ่ออกหลอบข้างหลอบหิมเจ้านี่ นั่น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 ดูว้าว เนี่ยม่วน โอ้ ม่วนขนาดนี่จ้า แต่เป็นช็อตเด็ดหน่อยมันเจ้าดู ดู ดู ต่อเจ้า ดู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  ม่วนเจ้านี่ โอ้ย จำนึงพุทธนักนาระ พุทธเป็นตาเล็กตาหน่อยเจ้า ตาเล็กตาน้อยถ้าตานี่พอใหญ่มันก็หลอดได้เนาะ ตัวก็เอา เดี๋ยวช็อตยาวช็อตไหนถ้ามันไม่ได้ไปนึงก็ตัดเอาคนเดียวเนาะเดี๋ยวตอนนี้ไทยพอยาวๆกันเจ้า เพื่อจะมีช็อตเด็ด อันนี้ โอ้ย ใส่ถอดแมว นี่แก รุ่นปลาใหญ่ออกน้ำเหมืองนี่มาเจ้า มาออตัดอ่องเขาลองเนี่ยนี่ ถ้าไปยกตัดกลางนั่นแต่ก็บดีเจ้าวางจำมาแตบเนาะเปิงกระดึง โอ้ ดูเอาไปสักตัว โอ้ย โอ้ย ตัวก็ยังดี ตียืนลำบากนะเจ้าลื่น ได้สามตัว แค่ได้ฝูงนี้ตะกี้เนาะหมวนดีก็มี ขนาดมันออกหน้านี่ยังเข้าแต่เจ้านี่ ออกข้างนี่แต่เนาะ ปลาใหญ่เจ้า นั่นโดดไปปุ่นละ หลอด เขย่าตุ้งมาได้วันนี้ หลอดให้หมด โอ้ย ตัวเดียวเนี่ยโดดไปโดดมา โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ก็มาหันพอดี โอ้โห โอ้ยสลัดขวางอยู่อะ เวลาฝั่งนี่มันดีแล้วเจ้าเนาะ <laughs> ฝั่งนี่มันจะกังเนี่ยไปเลยเจ้า ยกตึงวันก็ยังมาหายตื่นเต้นตี ในการไปเยอะตัวเนาะไปเยอะทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเจ้านี่ เออ โอ้หลายอยู่ต้อง อยู่ตรงปืนเจ้า โอ้ นึ่งเก่ง จ้องมันโดนกล้องเจ้านี่ ตักลำบากหน่อย หน้าตัว นี่พอป่าใหญ่มันออกเนี่ย สามแยกเนี่ย ป่าใหญ่จะมาออกขั้นแล้วก็มาสะดุ้งตัดที่น้ำไหลแห้งๆเนาะ อีนึงดักเอาเนี่ยเจ้า โอ้โธ่ ป่นไปเนี่ยหมด ป่นไปก่อนเจ้านี่ ยกจ้าไปหน่อย ฝูงมันเลยยอไปแล้วเจ้า ตันได้เห็ดตัวเดียว โอ้ยเกือบป่น เป็นปลาสร้อยกับปลาตะเพียนน้อยนะเจ้านะ โอ้ยโอ้ย โดดไปให้หมด ขามพุ่นตัวเละแน่ แกะก่อน จำมีกับห้อยจอก ทีนึงหันมันหัวตะกี้เนี่ยเจ้า ไหลจอกมันเนาะ โอ้เธอ เอาไปตัวนู่นจะได้ฝูงไง ใช่ มาตอนหน้าม่วนเจ้านี่ ปลาใหญ่ก็ออกแต่มันบ่เข้าจำเจ้า น้ำใสเนาะ น้ำค่อนข้างใสเจ้านี่ โอ้โหมันจะหันนิดนึงกว่าเนี่ย โอ้ โอ้ ตัวนี้ปอใหญ่เจ้านี่หลอดมัน ตัวนี้ปอใหญ่เจ้าแต่มันเนาะ ถ้ามันหลอด2 เส้นได้ก็ปล่อยมันเจ้า เอากับตัวที่มันมาหลอดก็เพราะ ถ้าจะได้รุ่นกับปลาน้อยนี่แฮะก้าปลาใหญ่ต้องมาเข้าเจ้านี่ ต้องปิดคลิปก่อน <laughs> ปิดคลิปปุ๊บปลาใหญ่จะมาเข้าปั๊บ เอาข้างเรือเนี่ยแต่ ดู เอาข้างเนี่ยแต่มันยอมเข้าเจ้านี่ เนาะพอนออกข้างเนาะ ปลาเริ่มห่างแล้วเจ้า มันใส่จะยกมันแก <laughs> มันใส่จะหัวมีคนอยู่นี่ ยีนึงจะสุ่มยกเจ้า เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าได้ปลาใหญ่อย่างนึงจะถ่ายทำให้ดูผมเจ้า ตอนนี้มีกับปลาน้อยเจ้าปลาน้อยก็เริ่มห่างพองละบ่ค่อยเข้าเป็นฝูงยังแต่เจ้า ได้ปุ่นอยู่ละปลา เรือก็นี่ เรืออีกไหม ปลาเลาะหิมเจ้านี่ เลาะหิมก็เลาะเลาะกลางก็เลาะเจ้า วางเหมือนแกก็ เนี่ยนี่โดดออกค่ะ ยกมันแกก็มาใกล้ นี่มันก็ได้ชดเด็ดเข้าจำมันก็บ่ได้เจ้านี่ปลาใหญ่เนาะ ถ้าจะม่วนปลาสร้อยปลาซิวมันเนี่ยค่ะ ปลาซิวก็บ่ได้เจ้าได้กับปลาสร้อย ยกมันก็มาใกล้เจ้านี่ เดี๋ยวนี้เก็บบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนเจ้า จะซุ่มเงียบยกป่า ถ้าได้ป่าใหญ่อีกหนึ่งจะถ่ายทำให้ดูไหมเนาะ เอ็นดูกล้องตากแดดขนาดเจ้านี่ <laughs> วันนี้แดดแห้งขนาดแดดดีเจ้าวันนี้ เจ้า <laughs> เจ้านี่เจ้า หวาแล้วหันก็พอปิดคลิป ปั่นอันนี้เจ้าปลาตะเพียน นี่ตัวยังใหญ่เลย กว่าจะกดกล้องกว่าจะเปลี่ยนกล้อง โอ้ยเมื่อกี้มันโดดขนาดนักโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะพุดจำเจ้านี่ทุกคนเด้อ โอ้ยเอากล้องมัดปืนจ้องแล้วเจ้าตอนนี้ฝนจะตกเนาะ ฝนจะตกเจ้า ตอนนี้มืดครึ้มขนาดเลย ดู ว้าว <laughs> เดี๋ยวเด้อจ้องจะกลน เอ๊ะเจ้าเจ้าโอ้ยฟังก็ฟัง <laughs> นี่เนาะ ฟังบ้าบ่ฟังตักก็กลัวจำปุ๊ดเจ้านี่ มัน โอ้ยเหมือนขนาดเจ้าก็มันจะเข้าเนาะเจ้าเนาะป่าใหญ่ แต่อีกหนึ่งก็ได้ป่าสร้อยเรื่อยๆอยู่เจ้าเป็นฝูงอย่างก็ มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะ วันนี้ม่วนเจ้านี่เดี๋ยวจะตั้งหน้าตั้งตาเสาะป่าก่อนเนาะเจ้าเนาะ เสียดายช็อตป่าใหญ่ เกิดว่าจะบ่ได้แล้วเจ้า เพราะว่าอันหน้ามันค่อนข้างใสกว่ามันมาใกล้เนาะ นี่มีหั่นตัว พอรัศมีมันออก ที่โคนเจ้า หั่นตัว ออกหั่นตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้านี่ไล่ต่อกินปลาน้อย เดี๋ยวอีกนึงจะยกขึ้นดูมันสักช็อตนะเจ้าเนาะ จ้องก็เกิก โอ้ย เนี่ยเจ้าโอ้ยเลยปลานี้น้ำตัวอยู่เจ้านี่มา <laughs> มันมา ช็อตเล็กก็ยังดีนะ โอ้ย มัน ตัดนี่ลมขนาดเจ้านี่ยืนลำบากปะท้อ ปะท้อมาเก๊กจ้องไปอย่าตกน้ำเจ้า นี่เนาะมันเจ้า แถมสองแถมสักช็อตนะเจ้าเนาะ น่ะโอ้ยเนี่ยเจ้า หมุนเรื่อยๆนี่ฝูงน้อยเจ้านี่ ฝูงใหญ่มาเป็นเตืออยู่ นี่จะเอาปลานิลไปขังไว้เจ้านี่ เจ้า สรุปผลงานอย่างหนึ่ง คือแม่ไปขายเหมือนเดิม
นี่แม่
เจ้า <laughs> แม่น้อง
ขายรถได้เท่าไหร่
นี่150 นะแม่
50 อะเจ้าแม่
กูเตือแม่แอ๋เนี่ยจังเมา
แม่กินห้าเอาหมู
อัน ในตะเพียนแม่
ใช่เหรอ
ตะเพียนเนี่ยตัวปลานิ่นเมาไปอ่ะปลานิ่นไว้ให้แมว
ในตู้ก็มีอยู่ป่ะนี้
เอ๊ะเหลือมากี่ตัวไว้ให้แมวอีก ดูตะเพียน ใหญ่มาก ตะเพียนลบอัน70นะแม่ นี่ <laughs> นี่เจ้าให้แม่ไปขายก่อน โอ้ยนึงฮิต มันอันขังในกระชังมันตายเจ้า มันจะตายเพราะว่าอันมันแน่นกันแม่ ยายไม่เอาสวนแหละ
จะมาวานเอาลกจกแจ๊ก
<laughs>
ละก็ละหันได้นะ ปลูกเหมือนป่าหมูข้างหน้านะ
นะแม่มันเอานี่แม่เอาปลาสะเด็ดออกอย่าแม่ ปลาสะเด็ดกับปลานิ่นน่ะ เอาใส่กระชังไว้ก็ได้ โอเคเจ้าแล้วสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะคลิปนี้หม่วนหมานอยู่ตอนนี้ใบสองปลายเจ้าใบสองเกิงนี่เจ้าหลังจากที่แม่เอาป่าไปขายแล้วเนาะ ยินดีสบายอกสบายใจเจ้านี่ <laughs> ตะกี้นี่ป่ายัดกันในกระชังเนาะ โหมันตายเจ้า อยากให้ดูบรรยากาศตอนท้ายคลิปเห็นหน่อยเนาะเจ้าเนาะตัวนี้แดดมาละตะกี้นี่บดมืดฝนเจ้านี่ เหมือนฝนจะตกฟ้าห้องเหมือนฝนจะตกตอนนี้แดดมาแล้วเจ้า แต่ป่าบ่ค่อยพลุกพล่านเหมือนแต่เจ้าเนาะ อีกหนึ่งเลยเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยีหนึ่งด้วยเจ้ากับวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ อยากจะช่วยสนับสนุน ในการถ่ายทำนะเจ้าเนาะ ก็สามารถโดเนทให้ได้ตีทางพร้อมเพย์ตีแปะไว้ให้ใต้คลิปเจ้าท้ายคลิปเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามยีหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้านี่ก็จะยองยกป่าแหมสักพัก ยกส่งท้าย ถ้าได้เลยเนี่ยได้เอาออกนั้นนะ <laughs> โอ้มีอยู่เจ้าป่าปกป้อม แค่เจ้าขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามยีหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า